ครับ สวัสดีครับ ครับผมวันนี้กลับมาพบกับการรีวิวนะครับผมงานติดตั้งนะครับ เป็นตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ เป็น All-in-one นะครับ ติดตั้งในรถ Porsche Cayenne S นะครับ เป็นตัว Hybrid นะครับ ตัว System เองเนี่ยเป็น พี ซี เอ็ม สามจุดหนึ่ง นะครับผม ตัวนี้เนี่ยมีกล้องถอยหลังมาด้วยนะครับในตัวนะฮะ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพก็จะตัดเป็นกล้องนะฮะ โอเค หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูนะครับว่าการใช้งานเนี่ยใช้งานยังไงนะครับ เริ่มจากเลือกเสียงก่อนนะครับผม ก่อนอื่นต้องเลือกระบบเสียงก่อนนะครับ เสียงเนี่ยก็เลือกอ ไปที่ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ ขึ้น เอ ยู เอ็กซ์ นี้นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับให้กดปุ่ม Navi นะครับค้างไว้ นะครับ ภาพก็จะตัดมาเป็นหน้า CarPlay ที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง ดึงสายออกนะครับ แล้วก็ ลองเชื่อมต่อดูนะครับ อันนี้ก็คือระบบ CarPlay แบบ Touch Screen นะครับผม อันนี้หน้าตา Information มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าสลับมานะครับ สลับมาแล้วจะเป็นแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราจะใช้งาน CarPlay เราก็เลือก CarPlay แล้วก็ เสียบสายเข้าไปนะครับ แค่นี้เองครับ ก็สามารถใช้งาน CarPlay ได้เลยนะครับผม โอเค ก็ ลองเล่นเพลงจากจุกนะครับ ครับ อันนี้นะครับ ก็คือเล่นเพลงจากจุกเลย แล้วก็ยังสามารถ นำทางด้วยก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเบาเสียงก่อนนะฮะ การใช้งานแผนที่ Google Map นะครับ บนรถคันนี้เนี่ย สามารถใช้งาน คำสั่งเสียงได้นะครับ ใช้ voice control ได้นะครับ โดยกดที่ปุ่มไมค์นะครับ แล้วก็พูดอยากไปไหนก็พูดนะครับผม พัทยา เดี๋ยวลองใหม่นะครับ พัทยา แค่นี้เองครับ ก็สามารถนำทางได้แล้วนะครับ กดไปเริ่มนำทางได้เลยนะฮะ อันนี้เป็น CarPlay นะครับผม CarPlay แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยเนี่ย ภาพก็จะตัดเป็นกล้องอัตโนมัตินะฮะ นะฮะโอเคแล้วก็เบาเสียงที่พวงมาลัยก็ได้นะครับ